機嫌いただきます。おいしいものでポンポン。寝転んで幸せ。
ก็อยู่กับ Innocent นะคะ วันนี้เป็นคลิปแรกเลยเปิดกล้องไม่เขินจัง วันนี้เราก็อยู่ในเกม Baking Simulator นะคะ ซึ่งมาทำอะไรไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ก็ยังบังคับไม่ค่อยเก่งเลยนะ อ่ะ ไม่ใช่ไม่ค่อยเก่งนี่บังคับกากมาก ไม่บังคับยากมากจริง เออ โอเค เราก็จะมาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า เฮ้ย โอเคนะ เฮ้ย เปิดกล้องครั้งแรกเขินว่ะจริงจังเลยเนี่ย เออ อ่ะ เราก็เลือก มันก็สามารถเปลี่ยนมือได้นะ อ่า ไง เมื่อกี้นักศึกษานั่งมืออยู่ตั้งนานเนี่ย แต่อีกมือมันไม่จำเป็นต้อง ไม่ต้องใช้อะไรมากกว่า เออ โอเค เนี่ยนะ ขยับ เออ อ๋อ นี่ อันนี้คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงงงง อ่ะ งง แป๊บ อ่ะ อ่ะ แล้วจะไปไงวะ ไปข้างหน้าไง ลืมเฮ้ย ไม่ใช่แล้ว อ๋อ นี่ ไม่ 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 อึ๊บ นี่ เป็นไง มีการขยับนิ้วโป้งได้ด้วยนะ เออ ขยับไง เดี๋ยวตอนนี้เดิน เดินไงวะ ไปข้างหน้านี่ ลืม อ้าว งง แป๊บแป๊บนะ เฮ้ย เฮ้ย มันไปไม่ได้ ทำไมมันไม่เดินวะ งง เดี๋ยวนะ อึ๊บ อึ๊บ เขาบอกว่า อ้าว เดี๋ยวนะ นี่ อ๋อ โอเค งง เมื่อกี้งงมากอะ ทำไมมัน อ๋อ แล้วเมื่อกี้เราไปกดอะไรนะ ทำไมไม่ขยับเลย อ่ะ อ๋อ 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 โอเค เข้าใจแล้ว โอเคค่ะ <laughs> ได้ข่าวเมื่อกี้ศึกษามาแล้วนะ แล้วก็ยังลืมอีก ไม่เป็นไร คราวนี้พอเราเวลาเราผสมแป้งเนี่ย เขาจะมีสูตรให้เราใช่ไหม แป้งหนึ่งร้อยกรัม ไข่สองฟอง เนยหนึ่งก้อน แล้วก็น้ำ น้ำตาลหนึ่งร้อยกรัม ทำไมสูตรมันแปลกๆนะ โอเค เราก็เดินไปก่อน ดูดูข้างนอกริมทะเลอ่ะ ดูสวยงามแลแบบ น่ารักกุ้งกิ้งกุ้งฟิงมุ้งมิงมากเลยนะ คือเกมนี้นะ คือไปเห็นพี่เป้ ทักซิโดนะคะ พี่เป้ทักซิโดนะ เขาเล่นไว้แล้วแบบ เฮ้ย น่าเล่นมากเลยอ่ะ อยาก cast ก็ไปขอพี่แกแคสนะ ก็ขอลิงก์พี่แกมาโหลดอะไรอย่างงี้ โอเค ก็ไปหาเล่นในวงในเว็บอะไรก็ได้นะ เกมนี้ เออ ถอยหลังมาหน่อยดิ อ่า เสียงปุ่มกดอาจจะดังไปนิดนะคะ อ่า ทำไมเราบังคับ ไม่ค่อยจะอยู่ อ่า อ่า ค่อยๆ ค่อยๆ โอเค เดี๋ยว ไข่ เราต้องเริ่มที่แป้ง เราต้องเอาแป้งลงก่อนเพราะว่า อ่ะ หมุน หมุนครับ อ่า ค่อยๆเดินนะคะ ค่อยๆเดิน เฮ้ย ไม่ถึง ขยับ ขยับ อ๋อ เราต้องก้มไง ก็ว่าเมื่อกี้มองมันแบบเงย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 อะไรอย่างเงี้ย อย่างงี้ว่า เออ เฮ้ย ไม่เอาสิลูก ไม่เอา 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 เปลี่ยน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย มันบังคับค่อนข้างที่จะยากนะ คือปกติมันก็ มันเป็นเกมที่บังคับ บังคับ บังคับ control ในการ control เนี่ยค่อนข้างยากมาก อืม อ้าว ไม่เลื่อนวะ หรือมันสุดได้แค่นี้ อ๋อ มันสุดได้แค่นี้ อ่ะ ขยับนิ้วโป้งทำไม เอาลงนี้ไง อ่า หยิบดิ ไม่ได้นะคะ เออ เอาขึ้นไงวะ เออ เอาขึ้นไง อ๋อ โอเค อ่า เราต้องขยับ อ้าว ขยับดิ เฮ้ย ไม่ใช่ถอยหลัง ขยับ ขยับ อืม ทางไหนวะ หมุนทางไหน หมุน เออ อ๋อ อ๋อ ติดแล้วด้วยนะ <laughs> อ่า เออ เออ เดี๋ยว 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 เฮ้ย มันบังคับยากอ่ะ มันเป็นอะไรที่บังคับยากมากเลย เดี๋ยวนะ งงอ่ะ เฮ้ย เปิด เปิดกล้องครั้งแรกจะบอกเกินมากเลย อืม กดลง ใช่ไหม อ่ะ เราก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้ก่อน โอเค ขยับนิ้วโป้งทำไมคะ เออ เฮ้ย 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 เอ้ย อย่าขยับหนี อย่าพึ่ง อ๋อ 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 ไม่ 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 no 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 อย่างนี้ไม่ใช่แล้ว โอเค ฮึบ หยิบขึ้นได้ไหม ไม่ได้ ลงอีกหน่อย เอ้ย เอ้ย เฮ้ย วันนี้มันจะหยิบได้ไหมเนี่ยแป้งเนี่ย เฮ้ย ไอ้น้อง เดี๋ยว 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 เฮ้ย เครียดเลย เอาใหม่ อัดใหม่ได้ไหม โอ้ย มันยากแค่ล่ะ นะเราเราหยิบแป้งนะคะ เราจะหยิบแป้งก่อนนะ อ่ะ หยิบแป้ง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  โอเค เราจะมุ่งหน้าไปที่แป้งนะ อีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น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 เออขึ้นขึ้น ขยับได้อีกไหมอ่าขยับได้อีกหน่อย อ่า เฮ้ยค่อยๆลง ลงไงวะ อ่ะงงงงงง อ๋อลืม โอเค เอาขึ้นโอ้ยขึ้นได้แล้วค่ะ เราต้องใจเย็นๆนะ อ่า โอ้ยไม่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 มันไม่ใช่อย่างนี้มันไม่ใช่อย่างนี้นะคะมันไม่ใช่ อ้าโอ้ยเดี๋ยวว่าชามจะแตกกันนะโอ้ไม่ไม่ไม่กอดไม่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 เอาอย่างนั้นโดยอย่างนี้มันไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อ่า ไอ้ยะ ได้ไหมแป้งไม่ได้ด้วยนะต้องเทด้วยนะ ต้องเทด้วยนะ อ่า เขาบังคับหนึ่งโอเค แป้งร้อน แป้งร้อนนะ โอ้ยเอาใหม่ โอเค ลงแป้งกันนะคะ ค่อยๆเอื้อมมือ ค่อยๆเอื้อมมือโอเค เราต้องใช้ มือฝั่งนี้อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอามือฝั่งนี้เข้าอึ๊บอ่ะ เอามือฝั่งนี้ออกเคลียร์ไม่อ่ะใช่อันนี้ใช่ โอเคแล้วก็ต้องเอียงมือนิด เอียงไงวะอ่า เอียงนี้นิดนึง โอเค แล้วก็ลงเอาลงเอาลงเอาลงไม่เอาขึ้นจ้ะไม่เอาขึ้นไม่เอาขึ้นนะ แล้วก็หยิบนะหยิบ ได้ปะวะ หยิบหยิบได้ปะวะไม่ไม่ไม่ เราต้อง เอาเข้าไปอย่างนี้ปะ หรือว่ามันสุดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือ โอเคเดี๋ยวลงใหม่ อ่า อ่า ลืมลืมโอ้ไม่ โอ้ what the fuck ไม่ใช่อะนะคะมันไม่ใช่นะเฮ้ย มันบังคับค่อนข้างยากอะมันต้องคอยดูปุ่มตลอดเวลาเลย อ้าวลงไง อ๋อลืมเปลี่ยน โอเค มันบังคับค่อนข้างยากไม่ค่อนข้างพูดหลายรอบเลย มันยากมากเลยมันไม่ใช่ค่อนข้างยากธรรมดานะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นก่อนดีกว่า อืม ไอ้น้องค่อยๆหยิบนะ อึ๊บ มันยากอ่ะเอาใหม่มันต้องค่อยๆใจเย็นๆ หนูต้องค่อยๆใจเย็นๆนะคะอ่า โอเค ไม่ไม่อันนี้อันนี้ เออทำไมไม่ไปวะ อ๋อ เมา เพราะว่ามันไม่ไปวะ โอเค ก้ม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 เดินเดินเดินอ้ายายายาถอยหลังหน่อยถอยหลัง อ่า อ่ะ เออ โอเค ไม่เอา เอาใหม่นะ โอเคใจเย็น ไกลไปไหม เออ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล็งเล็งหามุม อ่า อ่า มือข้างเนี้ยเอาเข้ามาได้ปะ เออ เข้ามา เออ เอาไปไกลเดี๋ยวโอเค เราก็จะขยับข้างนี้ไป มันค่อนข้างยาก มันยากมากเลยอ่ะ รู้ไหมแบบมันคับยากขนาดนี้ ไม่ค่อยเองเท่าไหร่นะ โอเค อ่า อ่า เราจะใส่ทั้งกล่องก็ไม่ได้นะ ใส่ลายจุ่ม ปึ๊บ ไม่ถึง ไม่ เฮ้ย มันไม่ถึงเฮ้ย โอ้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  my god what โอ้ไม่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 เดี๋ยวใจเย็นๆเราต้องใจเย็นๆนะคะ เราต้องใจเย็นๆนะจุดๆนี้นะ ระหว่างมันจะเข้าข้างเรานะ เอาขึ้นหน่อยเอาขึ้น เอาขึ้น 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 เอามือขึ้น อ๋อ ลืม อ่า อ่า อืม แล้วก็ เราต้องเล็งแบบ เล็งอ่ะ อ่า โอ้โห หมุนได้รอบทิศเลยเนี่ย เออว่าไม่ โอ้ ตกลงเรามาทำอาหารใช่ไหม นี่เรามาทำอาหารใช่ไหมอ่า เปิดไม่ได้ในตู้นะข้างล่าง โอเค อ่า มีการ มีการบอกนะว่าทำอะไร วิธีการ control นะ โอเค เราก็เดินไปดีกว่า เฮ้ย เราต้องหามุม อ่า หามุม ในการหยิบ หยิบ แป้ง อันนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ เออ ปึ๊บ เอาขึ้นได้ไหม เอาขึ้นได้ไหม เออ เดี๋ยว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  ปึ๊บ โอเค ได้แล้ว โอเค เราก็เปลี่ยนเลย โอเค มา มา เดี๋ยว no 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 อย่างนี้ไม่ใช่ มันไม่ work แล้ว ยกมือขึ้น หมุน หมุน ไม่หมุนนะ เอ้ย มันเล่นยาก เดี๋ยวนะ ต้องใช้สมาธิแบบหนึ่งนะคะ ยกมือขึ้นนะ ยกมือขึ้นนะ อ่ะ อืม อืม อ่ะ ทดสอบ โอเค อืม ร้อยกรัม เออ อ่ะ แล้วก็ต้องไปให้ตรง ตรงนี้ปุ๊บ เออ เท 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 เทดิ ทำไมไม่เทอ่ะ ทำไมไม่เทอ่ะ เทดิ เออ ร้อยกรัม ใช่ไหม ใช่ไหม เอาร้อยกรัมใช่ไหม ทำไมเราไม่ได้ร้อยกรัมวะ อ่ะ โอเคเอามา อ่า เฮ้ยใจเย็นๆนะ อ้าว เออ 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 จานแตก จานแตก อ๋อ โอเค พูดพูดอ่ะ โอ้โห ตกใจ เดี๋ยว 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 เอา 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 แป้ง โอ้โห แป้งมึงเอาร้อยกรัม ใส่ไปพันกรัมแล้วเนี่ย เออ ยกขึ้น เอา ไม่ได้ เออ ยกขึ้น เอาพอ เอาหมุน เออ พอ พอ เออ โอเค หนึ่งพันห้าร้อยกรัมนะคะ ก็สูตรนี้ โอเค เราได้ เราได้แป้งสำเร็จแล้วนะ เราได้ เราได้แป้งสำเร็จแล้วนะคะ ต่อไป ใส่ไข่ค่ะ เราต้องใส่ไข่ ใส่ไข่ เฮ้ย ไม่เอา แป้งมึงไม่หมดกล่องเลยเนาะ คือแก้ไม่ คือแป้งไม่หมดกล่องเลย โอเค เรา มือแม่ง กลับมาทรงเดิมดิ โอ้ยน้ำตาจะไหลอะ อ่า ครั้งนี้เราต้องใช้มือขวาในการบังคับนะมันจะง่าย เดี๋ยว เอามือซ้ายกลับมา เอาซ้ายกลับมา โอเค เอา เอาลงไป เอาลง เอาลงไม่เอาขึ้น โอเค เราเริ่มถนัดกับการ หรือเปล่า คิดไปเองอะ เอาลง อ่ะ เอาลงค่ะ เอาลง เฮ้ย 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 อ่า เดี๋ยว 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 ไข่ ไข่บ้านไหน มึงเป็นต่อออกมาแล้วมันเป็นดวงดวงกันวะ เออ เนาะ นั่นน่ะสิ อ่า โอ้โห เลยไปไหน มีไข่ไหม เดี๋ยว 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 ในมือมีไข่ไหมที่หยิบมาเนี่ย โอเค อ่า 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 แล้วก็ ไอ้วิ เปลือกไข่ด้วย ไข่ออกมาเป็น เหมือนไข่ดาวทอดแล้วอะ คืออะไรอะ เขาบอกว่าอยากได้สองฟองนะ ในไหนสูตรเราก็ใส่ทีแบบเยอะๆแล้วนะ เออ เราก็ต้องแบบใส่ไข่เยอะๆเหมือนกันนะ คือคลิปนี้อาจจะเสียที่ว่าเราชอบมองแป้นนะ เพราะว่าเราไม่ถนัดเกมนี้เลย ไม่ถนัดเลยจริงๆ คือกดกดยากมากต้องคอยดูแป้นตลอด โอเค เอ่อ เอาขึ้น เอาขึ้น เอ้ย เอาขึ้น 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 เออ เอาขึ้น อ่า โอ้โห ใส่ไปแล้วนะ สองฟอง สองฟองหรือสาม เอาอีกได้ไหม เออ เอาอีก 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 เอา เอาอีก แล้วก็ โอเค เอาอีก เอาอีก เอาลงอีก อึ๊บ อ่ะ อึ๊บ อึ๊บ เอาขึ้นมา มีไหม มีไหมในมือ มีไหม มีไหม ไม่มีด้วย อ่ะ ช่างมัน เราถือว่าเราได้ ได้แล้วนะ สามใบ เฮ้ เราได้ไข่สามใบแล้ว โอเค แล้วต่อมาเราก็จะ สุดท้ายแล้วค่ะ ไม่สุดท้ายเลยอ่ะ เนย เนยจะอยู่ฝั่งนู้นนะ ฝั่งขวามือเรา โอเค เราก็จะไปหยิบเนยกันเลย เดี๋ยวจะบอกว่ามือนี้ มือนี้ มือที่ทำนะคะ ในอาหารนี้ เป็นมือที่ไม่ค่อนข้างจะไม่มีเล็บนะ ดูได้นะ นิ้วโป้งมันก็ตัดแปลกๆ เออ แต่อย่างเงี้ยเหมือนจริง เหมือนเหมือนมือจริงเลย แต่ตรงเนี้ย นิ้วไม่ ไม่มีเล็บปะวะ เออ โอเคป่ะ เราไปเอาเนยกันเลย อู้ ไปไกลจุงเบย โอเคนะ โอเค วุบ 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 เออ เอาเว้ย เอาเว้ย ขึ้นไหม เอาขึ้นไหม เอาขึ้นด้วยเว้ย อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะ อ่า เอาขึ้นก่อน เอาขึ้น เดี๋ยวโดนจานแตก โอเค ไป หัน หัน หันดิ เออ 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 อ่า เออ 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 เอาสิ เอาสิต้มตะหุย มันเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะจ๊ะ มันเป็นรูปเป็นร่างแล้ว อ่า ใส่เนยเลย ใส่เนย ใช่ไหม โอเค ใส่เนยเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป น้ำตาลหนึ่ง <laughs> น้ำตาล ทำไมมึงเป็นสภาพนี้ โอ้ my god เราจะถือยังไงวะเนี่ย เล็ง อ่า นี่ค่ะ โอเค เออ ไม่ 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 ถ้าดูแล้วอาจจะมึนหัวเล็กน้อย ไม่เล็กน้อยอะ มึนหัวมากมายเลย อ่ะ อึ๊บ อึ๊บ อ่ะ เอาลงไม่ได้ โอ้ ชีด โอเค เอาขึ้นมา อ๋อ โอเค นายถือว่าโอเค อ่า เออ อ่า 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 ค่อยๆใจเย็นนะคะ เล่นเกมแบบนี้มันต้องใจเย็นๆนะ เอาเลย ได้ข่าวว่าเลยใช่ไหม เออ เออ อ้าว คืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ได้แล้วแล้วเมื่อไหร่มันจะครบร้อยกรัม อ๋อ เรายกมือสูงไปหรือเปล่า โอเค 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 ร้อยแล้วนะ <laughs> ร้อยแล้วใช่ไหมคะ อ่า ต่อไป เป็นการ ถือจาน ไปเข้าเตาอบนะ ค่อนข้างที่จะ งานใหญ่พอสมควร ถือยังไงล่ะทีนี้ อ่า แล้วก็ อืม โอ้ no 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 เปิดไข่ออกไป โอเค เอาขึ้น เอาขึ้น อ่า เฮ้ยเว้ย เฮ้ยเว้ย ใช้ได้ เฮ้ยเว้ย ไป ไป โอ้โห นี่เป็นไง เราจะไปเข้าเตาอบแล้วค่ะ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ อบแม่งทั้งกล่องอ่ะ เออ เอา เอาสิ เอาสิ อ่ะ ยก ยก เอายก อ่ะ อย่าเพิ่งเป็ด ยัง ยังไม่ได้เอาใส่เลย อุ้ย เรายังไม่ได้เอาใส่เลยนะ อ่ะ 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 ต้องยก ยกมือให้สูงขึ้นอีกหน่อย อ่า อ่า ขึ้น ขึ้น เออ เออ เอาเข้าไป แล้วก็ อ่ะ เอาเข้าไปอีกหน่อย อ่ะ โอเค แล้วก็ปล่อย เนย ก็ปล่อยด้วย เนย ปล่อยสิ หรือว่าต้องตีขยำขยำให้เข้ากัน อ่า โอเค อย่างนี้ใช่ปะ แล้วก็ รีบเอาขึ้นค่ะ รีบเอาขึ้น เดี๋ยวจานแตก อ่า จานแตก อ๋อ เมื่อกี้เรายังไม่ผสมหรือเปล่า เดี๋ยว ทำไมผสมแล้ว อ่า คือ ทุกคนดู คือเนยติดมือ คืออะไร แต่ว่ามันก็ขึ้นในนั้นว่าเนยเข้าไปแล้วนะป่ะ เออ โอเค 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 ช่างมัน หรือว่าเราต้องผสมก่อน อ่ะ ผสมไม่ในเตาอบเนี่ย อ๋อ เอาอาจจะลืมผสมนะ เออ ว่าจริงด้วย คือทำอาหารยังไง เป็นคนทำอาหารไม่เป็นนี่จะบอกก่อนนะ อ่า อ่า เราต้องผสมใช่ไหม โอเค ต้องเข้าไปอีก เข้าไปอีก อ่า เราต้องผสมใช่ไหม ผสมปะวะ ไม่รู้อ่ะ เออ อาหารเราออกมารสชาติเป็นไงก็ไม่รู้แล้วนะในสภาพนี้ อ่า โอ้โห แตก โอ้โห โอ้โห โอ้ my god เอาใหม่ สกอร์หนึ่งนะ คือ สกอร์หนึ่งเอาใหม่ เว้ยไม่แคร์เว้ย เรามีพื้นฐานการทำอาหารแล้ว skill เรา up มาครึ่งหนึ่งนะ <laughs> เราจะมาเริ่มทำใหม่นะ เราไม่แคร์ เออ เอาดิ ไม่แคร์ เออ อันนี้เริ่มแคร์แล้ว อันนี้เริ่มแคร์ไม่แคร์ยังอยู่ไม่ได้นะคะ อ่า แล้วก็สามโอเคหยิบไม่ถึงด้วยนะ เอาใหม่ เรายังเริ่มต้นมีเยอะเรายังเอาใหม่ได้เรื่อยๆโอเคปะ เออ เอามือนี้เข้ามาก่อน อ่า เอามือนี้ออกไป โอเค อ่า เออ แล้วก็หยิบ ถึงไหม ไม่ถึงก็ขยับไปอีกนิดนึง โอเค แล้วก็ เอ๊บ เอาลงด้วย เอาลง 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 เอา ลง ฉันบอกให้นายเอาลง ฉันบอกให้นายเอาลงอะเธอ เธอเข้าใจปะเธอเข้าใจปะ เข้าใจอย่างที่เราเขาบอกปะ เออ อะไรอย่างเงี้ย เออ เข้าใจหรอปะโอ้ my god อืม โอเค ลง อ่ะ เออ เอาลง อ่ะ อ่ะ นั่นนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ หยิบได้ยังอ่ะ เอาขึ้นก่อน โอเค โอเค ต้องใจเย็นนะ เล่นเกมนี้ ใจเย็นทุกเกมอ่ะ บอกใจเย็นทุกเกมอ่ะ เล่นได้ไหม ไม่ได้เลย คืออะไรไม่ได้เลย อ่า อ่ะ เราจะเอาลงละ เอามือลง เอามือลง จริงๆทำอาหารจริงๆมันก็ไม่ได้ยากขนาดนี้หรอก เออ นั่นดิ อืม โอเค แล้วก็ เออ อ่า แล้วก็สาม โอเค เทเลย เทเลย เท เท เทสินาย คืออะไรไม่เท คืออะไร คือทำไมไม่เทวะ อ่า เราอาจจะจับมุมผิดอะไรเงี้ย เออ เราก็ต้อง ต้อง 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 ต้องนี่ใหม่ โอเคนะ โอเคนะ ทุกคนอาจจะรำคาญปุ่มกดมากๆเลยนะ อย่าไปแคร์มัน เออ เฮ้ย เชื่อปะ ตอนนี้เก่งจนแบบเหงื่อออกไปหมดแล้วอะ เอาลง เอา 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 ยังไม่ได้เปลี่ยนมือเลย เอามือลง สั่งเอา สั่งเอา ทำตามเลย อ่ะ อึ๊บ อืม เออ เอาลง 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 โอเค คืออะไรอ่ะ ทำไมมันนี่นี่ไม่ได้หวะ เออ อ่ะ อ่ะ อ่ะหนึ่ง อ๋อ เมา เมา โอเค โอ้โอ้ อ่ะอ่ะ เฮ้ย รอบนี้มาสวยเลย มา เทเลย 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 เท เท อ่า อย่างนั้นแหละ เออ ขยับหน่อย อ่า เออ ให้มันได้อย่างนี้ดิ เคหยิบใหม่ เออ ให้มันได้อย่างนี้ เหนื่อยแล้วนะ โอเค เดี๋ยว มันจะหยิบยากหยิบเย็นอะไรอย่างนี้น่ะ ปึ๊บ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  สามกรัมเหรอ โอเคแล้ว อ่า เอื้อมมือลงไป อุ้ย พอ จบนะคะ สกอร์คือหนึ่ง โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย